ทุกคนจะบอกว่าวิวตรงนี้มันเป็นวิวที่แปลกมากเลย ก็คือมันไม่มีหาดทรายนะ ทรายอ่ะจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้เป็นหินก้อนใหญ่เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยมันมันมันถูก คลื่นซัดจนพังลงไปเลยเป็นหินแบบเนี้ย เป็นวิวที่แปลกดีนะ สวยอยู่ตามธรรมชาติอะนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีค่ะไม่มีฝนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา จะลงไปดู หินว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราหาทางลงก่อนนะคะทุกคนไปกันเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไต่ตรงนี้ ลงไปตรงนั้นและเดินไปต่อตรงโน้น แล้วก็จะเดินไปตรงนั้นนิดนึง แล้วก็จะดูว่ามันมีอะไรกันแน่นะคะไปทุกคน เราจะค่อยๆไต่ลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะลงไปได้ไหม <laughs> ทุกคนมันไหลลงมาเองอ่ะ ตายเต็มพัก ไม่อาลงมาเร็วมาระวัง มาจับกัน โอ้มันไหลลงอย่างนี้เลย โอ้ มันก็ไหลลงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าทรายมันเม็ดเม็ดใหญ่อะมันมันไม่รองรับ เราอ่ะมันไหลลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะเราก็ จะเดินมาตรงนี้นะคะ ดูจากหินเนี่ยหินเนี่ยมันคือ ที่รีสอร์ทเขาทำไว้นะแล้วมันถูกซัด แล้วมันก็ร่วงเป็นแบบนี้เลยทุกคน ในการเดินบนหินแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะมีรองเท้าที่ ที่ เดินให้ได้สะดวกนะ ของแพรรี่ไม่ได้เตรียมตัวมานะคะแต่ดีมันเป็นรองเท้าที่แบบว่ากระชับอยู่นะคะ ก็ค่อยๆเดินนะคะต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน ให้มีอานั่งตรงนี้ แล้วเราจะ นั่งดูวิวสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วนะคะ มีอาก็ออกมาจากกระเป๋าจิงโจ้ได้แล้ว อ่ามีอาร้อง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมีอานั่งลงตรงนี้ก่อน มีอานั่งลงก่อน โอเคนะคะ น้องยานั่งลงตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรานั่งพักนะคะ แล้วก็จะสำรวจตรงนี้ดูซิว่ามันมีอะไรให้เราดูไหมนะคะ เดี๋ยวมีอารอตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหินเล็กๆนะคะ ผสมกับหินก้อนใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทิ้งมีอาไว้ตรงนู้นนะคะ มีอาฮัลโหล มีอาฮัลโหล How are you มีอา how are you จะบอกทุกคนว่ามันเวิ้งว้างมากเลย มันสมชื่อกับรีสอร์ทจริงๆเลยนะคะ มันมีแต่หินเต็มไปหมดเลยนะคะ รีสอร์ทที่เราพักนะคะ อยู่ อยู่ตรงนู้นนะคะ แพรรี่มีอานะคะ นอนอยู่ตรงนู้นแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้ แล้วเราก็เจอฝูงวัวตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไต่ ไต่ลงมาตรงนี้แล้วเราก็ทิ้งมีอาไว้ตรงนี้ค่ะ <laughs> มีอากลัวมากเลย มีอาเหมือนก้อนหินเลยทุกคน รีสอร์ทนะคะ ชื่อว่า The Rocky Point Resort นะคะ ทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรเลยล่ะค่ะ มันไม่มีหอยไม่มีปู ไม่มีอะไรเลย นอกจากหิน หินเพียบเลยทุกคน ไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูหอยทุกคน เอ้ยก้ามปูเนี่ย ก้ามปูใบทุกคน เนี่ย ตอนนี้ให้ป๊าป้าไปรับน้องมีอาก่อนนะคะ เพราะว่าเราเดินมาไกลน้องมากเดี๋ยวน้องกลัวนะคะ ทุกคน เนี่ย เราเจอ ตู้น้อย เราเจอก้ามปู ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าก้ามปูใบนะคะ ก้ามปูใบ เอ่อ เขากินเฉพาะก้ามมันนะคะ เอ่อ แพรรี่มีคลิปกินก้ามปูใบที่หาดทรายเม็ดแรกที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะคะว่าลักษณะของก้ามปูเป็นยังไงเนาะ คืออร่อยมากนะคะ เนี่ยได้สองอัน มันไม่สามารถกินได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเหลือแต่ก้าม เอ่อ เนื้อข้างในมันคงหายไปแล้วอะค่ะทุกคน โอเค แล้วก็เจอซากหอย ซากหอยนะคะทุกคน โอ้ยทุกคน เราได้หอยอะหอยอะไรก็ไม่รู้ เยอะเลย แต่มันตายหรือยังอะ
อ่า
ยังไม่ตายด้วยสดๆ เดี๋ยวเราจะกองไว้นะคะ โอ้ มันเป็นหอยอะไรไม่รู้ เนี่ย หอยเพียบเลย ก็พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศทะเล โขดหิน ท้องฟ้า แล้วก็ลมแต่ขาดแสงแดดนะคะวันนี้ไม่มีแดดเราก็เลยอยู่ทะเลได้ตลอดเลย เนี่ยทุกคน มันเป็นหอยอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันยังไม่ตายอ่ะทุกคนเนี่ย มันมันมี มันมีข้างในด้วยนะนี่ตัวมันอยู่ข้างในเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้าใกล้ทะเลมากขึ้นนะคะเราเดินมาไกลอยู่ เราจะดูว่าแถวๆเนี้ย มีอะไรบ้างนะคะทุกคนทุกคน
มาเจอแต่กาบ
เฮ้ยทุกคน นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อภิมหาหอย ใหญ่มากเลยอ่ะ จับได้ไหมนี่มีอะไรอยู่ในนี้ไหมนี่ โอ้หอยอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบ โอ้ เฮ้ยทุกคนมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นซากหอย เป็นหอยอะไรสักอย่างหอย หอยหอยอะไรนี่ไม่รู้อ่ะแต่ใหญ่มากเลย เนี่ยทุกคนดู ทำเป็นจานข้าวได้เลยนะ มันเป็นหินน่ะทุกคนว่ามันคืออะไร ไหนดูสิ เฮ้ยอันนี้หอยเล็ก อันนี้ซากหอยเราไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย หอยนางรมป่ะ มันเป็นหอยนางรม ให้แกะขึ้นมาเลย ว้าว โอ้เขาต้องแงะมันออกทุกคน นี่แงะแงะ โอ้เราเราจะทำร้ายเขาไหมเนี่ย
เอาใส่ถุงไหม
อืม น่าสงสารหอยอะ
อืม
เราได้หอยนางรม หนึ่งตัว เก็บใส่ย่าม เก็บใส่ย่ามนะคะ อันนี้เป็น เปลือกหอยสังโอ้ มันแข็งมากเลยอ่ะปะ เป็นฟอสซิลอ่ะ มันโอ้มันสวยมากอ่ะทุกคน แต่เราจะไม่เอาไปนะ เพราะว่าให้มันอยู่ตามธรรมชาติ เราแค่มาสำรวจให้เพื่อนๆ ดูว่าทะเลแถวนี้มีอะไรขึ้นมาเกยตื้นมั่งนะคะทุกคน อันนี้คือซากหอยนางรมเนี่ยมีคนเอาไปแล้วค่ะทุกคนนะมันไม่มีเปลือกแล้ว แล้วก็ไม่มีหอยที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอ้ว้าว อันนี้อะไรนี่ เป็น เป็นก้อนหินนะ เป็นปะการังทุกคน นี่ เป็นปะการัง อันนี้เป็น โอ้ว้าว ว้าว เป็นอะไร อันนี้เป็นหอยนางรมไหม เออ เป็นซากหอยนางรมเนี่ย เมีย เมียนั่งทำอะไรอะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราเก็บอะไรได้ นี่เลย อันแรกเลยทุกคน อันแรกนี่เป็นอันนี้เลยหอย เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นก้ามปูใบนะคะ ก้ามปูใบสองอันนะคะ ก้ามปูเนี้ยกินได้นะคะ ทุกคน แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้มันมีแต่ก้ามนะคะ เนื้อปูหายไปแล้ว แล้วก็มีหอย มีหอยนะคะ แล้วก็เราได้หอยนางรมมาอันนึงนะคะ อันเนี้ย ยังไม่ตาย แต่ว่า เราจะไม่แงะมันออกมานะคะ แล้วก็มีกาบหอย กาบหอยอันนี้ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่เท่าหน้าเมียเลย ไหนเมีย อุ้ย เมียเมียดูหอยดินี่นี่หอยใหญ่มาก แล้วเราก็ได้หอย หอยนางรมอ่ะ แต่ว่า มันเป็นซากแล้ว เป็นซากแบบฟอสซิลขึ้นแล้วนะทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นฟอสซิลอ่ะ ปะการังอะไรสักอย่าง หินอะไรอย่างเงี้ย นะทุกคน แล้วก็มีหอยที่ยังไม่ตาย เนี่ย ยังไม่ตายเลยทุกคนดูนี่ยังไม่ตายเลยนะ มันขยับอยู่นะข้างในอะ นี่ไงขยับนี่เห็นไหมเห็นไหม ดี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  เนี่ยค่ะ พาทุกคนมาสัมผัสทะเลแล้วก็มาพักผ่อนนะคะ ทั้งหมดเนี้ยแพรรี่จะไม่เอากลับนะคะ แพรรี่จะปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะเอาหอยนี้ ไปปล่อยตรงนั้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาหอยไปปล่อยกันนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยน้ำเย็นมากทุกคนล้างมือ โอเคค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แพรรี่พามาทุกคนมาเที่ยวทะเลแล้วก็ที่แปลกไปนิดนึงก็คือไม่มีหาดนะคะ เป็น หิน เยอะเต็มหาดไปเลยค่ะ เพราะว่ามันมีแต่ก้อนหินนะคะทุกคนหาดไม่มีเลย นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่มีอา Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรรี่กับมีอาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย